ตอนที่116คุณพ่อหวังฉาย แกจะกินน้องน้องชายตัวเหม็นหรือ มันคือสัญญาซื้อขายร้านยาเมี่ยวชุนถาง ร้านขายยาเมี่ยวชุนถังนั้นเป็นสินสอดของเย่หลิงเฟิงเมื่อครั้งแต่งงานโดยปกติแล้วมันจะต้องตกเป็นของเย่จิงแต่หลังจากที่เธอเสียชีวิตไปแล้วว่าเขาก็อยากจะได้เมี่ยวชุนถังกลับคืนมาแต่มันก็ถูกขายไปเสียแล้วส่วนคนซื้อไปนั้นไม่รู้ว่าเป็นใครจนมาถึงวันนี้เขาเพิ่งได้รู้ว่าคนที่ซื้อไปนั้นคือฉินเลี่ยนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะเท่าที่เขารู้มาตระกูลฉินไม่เคยข้องเกี่ยวกับสายการแพทย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว โจโจชอบกลั่นยาผมก็เลยซื้อร้านขายยาให้เธอลองเล่นดูฉินเลี่ยเอ่ยขึ้น เมื่อได้ยินดังนั้นเย่หลิงเฟิงก็คิดถึงเรื่องที่เฉินต้าบอกว่าเธอขายยาปลอมขึ้นมาและพอมาได้ยินที่ฉินเลี่ยเอ่ยเข้า ทันใดนั้นเขาก็ยิ้มออกมาเขาอดไม่ได้ที่จะพูดมันออกมาผมคิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะตกเป็นทาสของลูกสาวขนาดนี้ ซื้อร้านขายยาให้ลูกสาวเล่นขายของคงมีแต่เขานั่นแหละที่คิดได้ ฉินเลี่ยไม่ได้สนใจประธานเย่เห็นด้วยหรือเปล่า เย่หลิงเฟิงหันไปทางเขาโดยไม่ได้พูดอะไรหลังจากนั้นเขาก็ถอนหายใจยาวออกมาแล้วเอนหลังไปพิงโซฟาถึงจะมีรอยยิ้มบนใบหน้าแต่สายตานั้นกลับดูชาเย็นก่อนจะเอ่ยอย่างจนใจว่าประธานฉินบีบผมขนาดนี้ผมยังมีโอกาสปฏิเสธได้อีกหรือครับ นี่เป็นสมบัติของแม่เขาและเขาจะต้องเอามันกลับมาให้ได้ แต่คิดไม่ถึงเลยว่าฉินเลี่ยจะซื้อตัดหน้าเขาไปก่อน เขาทำตั้งแต่ตอนไหนแล้วทำไปเพื่ออะไรกัน หรือเขาจะมองออกตั้งแต่ต้นว่าจะมีวันนี้ ไม่เป็นไปไม่ได้ฉินเลี่ยไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ที่ไหนและก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะพาเจียงจวินมาที่นี่อีกอย่างเรื่องที่เจียงจวินจะเชื่องกับโจโจนั้นยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะรู้ล่วงหน้าได้ แล้วทำไมถึงอยากซื้อร้านขายยาเมียวชุนถังล่ะหรือว่ามันจะเป็นอย่างที่พวกเขาคุยกันจริงๆเพื่อที่จะสะดวกต่อการขายยาปลอมของโจโจ อาจจะเป็นเพราะเหตุผลบางอย่างแต่เขามักจะรู้สึกว่าฉินเลี่ยไม่มีทางทำเรื่องพวกนี้โดยไม่มีเหตุผลแน่ ฮ่าฮ่า ฉินเลี่ยพยักหน้าโดยไม่สนใจสายตาสอดส่องของเขาแต่เมื่อเห็นเขารับปากฉินเลี่ยก็เอ่ยขึ้นขอบคุณประธานเย่เอาไว้ผมจะให้คนมาคุยเรื่องนี้กับคุณนะครับ เมื่อพูดจบเขาก็ลุกขึ้นก่อนจะหลานหลังเดินจากไป เย่หลิงเฟิงเองก็จ้องมองแผ่นหลังนั้นอย่างไม่ละสายตา ลูกพี่เฉินต้าที่ไม่รู้ว่าเข้ามาตั้งแต่เมื่อไรและกระซิบบอกกับเขาว่าเจิ้งอยู่เพิ่งส่งข้อความมาบอกว่าฉินเลี่ยกำลังสืบประวัติของพี่ในช่วง5 ปีที่ผ่านมา จริงหรือ ฉินเลี่ยได้เตรียมการมาตั้งนานแล้ว แต่เขากับฉินเลี่ยนั้นเคยเป็นเพื่อนบ้านกันมาก่อนเมื่อหลายปีมาแล้วหลังจากนั้นตระกูลฉินก็ย้ายมาที่นี่ในตอนนั้นพวกเขาไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันมาก่อนทำไมจู่ๆฉินเลี่ยถึงตามสืบเรื่องของเขากันล่ะ เขาก็ไม่หลงตัวเองจนคิดว่าฉินเลี่ยนั้นเป็นห่วงเขา แล้วมันเป็นเพราะอะไรกันนะ เขายังคงคิดไม่ออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขณะนี้ฉินเลี่ยได้กลับมาถึงบ้านแล้วเขาเห็นโจโจกำลังนอนกลิ้งไปมาอยู่กับเจียงจวินในห้องนั่งเล่นเป็นภาพที่เห็นได้ยากมากที่คนกับเสือจะเล่นด้วยกันแบบนี้สีหน้าของเขาดูผ่อนคลายลงพร้อมเอ่ยขึ้นว่าโจโจ เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยโจโจก็พลิกตัวกลับมาแล้วหยุดชะงักทันทีหนูน้อยมองมาที่เขาด้วยดวงตาที่ดำขลับ เจียงจวินที่อยู่ข้างๆเธอก็ทำท่าทางเงอะงะแล้วล้มตัวลงบนพื้นมันทำท่าทางเลียนแบบหนูน้อยมันดูงุ่มง่ามจนไม่เหลือท่าทีของเจ้าป่าเลยสักนิด ฉินเลี่ยมองไปที่โจโจแล้วเอ่ยว่าโจโจเสือนั้นไม่ใช่สัตว์ธรรมดาเดี๋ยวพ่อจะหาคนมาสอนและให้คำแนะนำกับหนูหนูจะต้องเรียนรู้วิธีการเลี้ยงและข้อควรระวังก่อน เพราะต่อให้มันจะเชื่องแค่ไหนแต่มันก็ยังเป็นเสืออยู่ดี เมื่อได้ยินสิ่งนี้โจโจก็เอ่ยถามด้วยประหลาดใจเอ๋ไม่ใช่นะคะคุณพ่อหวังฉายเป็นแค่แมวตัวหนึ่งมันไม่ใช่เสือนะก็แค่หน้าเหมือนไปหน่อยเท่านั้นเอง ศิษย์พี่สามของหนูเองก็เคยมีด้วยตัวหนึ่งแต่น่าเสียดายที่มันหนีไปแล้วเมื่อพูดเสร็จเธอก็ส่ายศีรษะอย่างรู้สึกเสียดาย ฉินเลี่ยสำลักทันทีเมื่อเห็นคำว่าหวังหนึ่งบนหัวของเจียงจวินทำให้เขาถึงกับเงียบไปชั่วขณะ ทั้งสองเล่นด้วยกันมาตั้งนานแต่หนูน้อยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสัตว์เลี้ยงของเธอคือสัตว์สายพันธุ์อะไร ช่างแปลกจริง ฮ่าฮ่า เขามองไปที่หนูน้อยด้วยสีหน้าที่จริงจังจากนั้นก็เปิดโลกของสัตว์ด้วยความหงุดหงิดแล้วเริ่มสอนเธอโจโจมานี้สิเห็นไหมที่บนหัวของมันมีตัวอักษรหวางอยู่มันคือเสือแต่แมวจะไม่มีตัวอักษรนี้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็ลูบศีรษะของหวังฉายอย่างอยากรู้อยากเห็นและพยายามสังเกตหาอักษรที่พ่อเธอบอกมีตัวอักษรนั้นจริงๆด้วย ฉะนั้นมันก็คือเสือฉินเลี่ยเอ่ย โจโจมองเสือตัวใหญ่ในโทรทัศน์ด้วยความรู้สึกลังเลจากนั้นก็มองไปที่เจียงจวินทันใดนั้นหนูน้อยก็เข้าใจและยอมรับแล้วว่าหวังฉายนั้นเป็นเสือจริง ฮ่าฮ่า เมื่อเห็นเสือกำลังล่าเหยื่ออยู่ในโทรทัศน์โจโจก็อดที่จะส่งเสียงว้าวออกมาไม่ได้สง่างามจริงๆหวังฉายแกก็จะเก่งแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม ฉินเลี่ยกลืนน้ำลายมันน่าจะดูงี่เง่าถ้าเขาไม่เรียกมันว่าหวังฉายและก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้โจโจจะเลี้ยงมันแบบไหน เขาไม่กล้าที่จะจินตนาการ